ครับผมเซนเตอร์เบสนะครับวันนี้มีทัศนะดีๆมาฝากกันนะครับผมก็เป็นคู่ระหว่างทางด้านมอนซ่าครับผมจะออกไปเยือนทางด้านเจนัวนะครับทางด้านเจนัวในวันผมก็ต้องบอกได้เลยว่าผลงานในบ้านของเขาถือว่าแย่อย่างสุดๆนะครับผมในเกมล่าสุดออกไปเยือนทางด้านโรม่ามาก็แพ้ไป3-1นะครับในวันนี้ครับผมจะขาดนักเตะชุดหลักอย่างทางด้านจูเนียร์เมสซิอาร์ตมัตเทียบานี่หรือว่าเป็นทางด้านลุสันมารินอฟกี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวสำคัญหลักๆเลยนะครับที่ขาดหายไปในวันนี้ส่วนนักเตะชุดหลักในวันนี้เนี่ยก็นำทัพโดยทางด้าน ปีนามอนตินะครับผมที่ทำไปแล้ว6ประตูกับทางด้านเฟนหลับนะครับผมส่วนทางด้านมอนซ่าก็ต้องบอกได้เลยว่าเขาก็พลิกล็อกมาในเกมล่าสุดนะครับผมก็เอาชนะทางด้านฟิออเรนติน่ามา2-1นะครับผมในวันนี้เนี่ยจะขาดทางด้านปาโปมาลีลูก้าคันดีโลล่าหรือว่าเป็นทางด้านมาเตโอเปซิน่าครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักของทีมอีกเช่นเดียวกันนะครับส่วนนักเตะชุดหลักในวันนี้เนี่ยก็นำทัพโดยทางด้านคาบราลี่มันดินี่หรือว่าเป็นทางด้านบีอังโก้ครับผมในมุมมองเกมคู่นี้ครับผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้เจนัวอาจจะต้านไม่ไหวครับผมแนะนำให้มองขึ้นเหนือนะครับสำหรับในเกมคู่นี้ฝากกดไลค์กดติดตามกับผมเซนเตอร์เบสแล้วพบกันใหม่ทุกวันเวลา 15 นาฬิกาครับ